บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จงัยTVนะครับ พบกันเป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับนะ วันนี้นะครับจงัยTVมาที่ทุ่งนานะครับ มานะ จะทำนะครับเมนูไก่อบฟางนะครับ เป็นเมนูที่ยอดฮิตของคนอีสานบ้านเรานะครับ ลองมาดูซิครับว่าวันนี้จงัยTVจะทำไก่อบฟางสำเร็จหรือเปล่านะครับ มันจะสุกหรือมันจะไหม้นะครับนะหรือมันจะไม่สุกนะครับนะมี 3อย่าง
หรือว่ามันจะมาไม่นะครับ
นะมี3อย่างครับสุก ไม่สุกกับไหม้นะครับ ลองดูซิว่าจงัยTVจะทำได้ออกมาน่าทานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ เชิญชมครับ
ขั้นตอนแรกก็คือใส่ กระเทียม รากผักชี นี่ครับหักจากต้นเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมาก มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับมี2ต้นใส่2ต้น ตำเลยครับตำเลย ตอนนี้ก็กระเทียมก็ละเอียดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่2นี่ครับ มือเลยครับทำเป็นกินเองครับมือเลยครับ มือครับมือ มีโปรตีนครับโปรตีนทั้งนั้น นี่ครับนี่ก็ทิ้งไป นี่ครับพริกไทยป่น ใส่เลยครับใส่เลยใส่เข้าไป3ซอสหอย ทุกหมดนะครับทุกตัวไหนต่อไปคลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกเข้าไป เอาให้ข้นนะครับเอาให้ข้นเพื่อได้มีน้ำในการหมัก วัตถุดิบ นี่นะครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ เครื่องเคียงนะครับ กระเทียมพริกไทยซอสเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะคลุกบนไก่กันครับเชิญครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ปลาครับ ปลาหรือภาษาไทยคลุก คลุก นี่นะครับ นี่ครับ ปลาให้ทั่วนะครับปลาให้ทั่ว
หอมมากเลยครับผู้ชมครับน้ำลาย
กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว กลิ่นมาแล้วนะครับกลิ่น
แตกรอแล้วครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะสุกหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ เพื่อจะให้น้ำ มันออกมาตอนย่างนะครับ กลิ่นจะได้หอม น้ำมันก็ทำเป็นน้ำจิ้มได้นะครับ ปลา ภาษาไทยก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ
ทิ้งไว้สักกี่นาทีครับเนี่ย
ทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีครับเพื่อให้ น้ำหมักของเราเข้าไปในไก่นะครับ
ต้องใส่ตะไคร้ข้างในไหมครับ
ตะไคร้ข้างในใส่ครับเพื่อความหอมครับ นี่ครับ เราก็ต้องยัดเข้าไปข้างในด้วย ยัดเครื่อง ยัดกากมันนะครับกากกระเทียมยัดเข้าไป นี่ครับเสร็จไปที่เรียบร้อยครับนี่ครับสภาพไก่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนหัวเราจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการขุดหลุมหรือขุดละลุง นี่นะครับ ขุดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หญ้าที่นาอาจจะเยอะไปหน่อย นะครับถางหญ้าออก
ตอนนี้นะครับก็ถางหญ้าครับให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
เพื่อใส่ปี๊บครับ
เพื่อใส่ปี๊บฟางนะครับ
นี่นะครับ ปี๊บนะครับ ตอนนี้เราก็ได้พื้นที่แล้วนะครับ เอาปี๊บเข้าไปนะครับ กะระยะปี๊บนะครับ เพื่อได้ขุดให้ มันลึกลงไปนะครับ เพื่อจะเอาดินถมข้างๆไม่ให้ควันเข้าไปนะครับ ถ้าควันเข้าไปในปี๊บความอร่อยจะไปหายหมดเลยนะครับ ขุดหลุมพอประมาณนะครับ ไม่ต้องลึกมาก
ตอนนี้ก็นะครับกำลังขุดหลุมอยู่นะครับเพื่อที่จะใส่นะครับถ้วยแล้วก็ขวดน้ำนะครับขวดแก้วเติมน้ำ
หลุมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอามาลองใส่นะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สิ่งที่ใช้ก็คือ จานเลสหรือว่าจานสเตนเลส นี่ครับจานโละของเรานี่เอง นี่ครับ ตั้งได้ระยะองศา นี่นะครับ ขออนุญาตล้างมือนะครับ เพื่อความสะอาด นี่ครับขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับอัดดินเพื่อไม่ให้ควันเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตามวิถีชาวบ้านเลยนะครับนี่ครับขั้นตอนต่อไปออกมานะครับ ออกมาประมาณโรยครับ โรยเข้าไป โรยเข้าไปครับ โอ้ย โรยให้ทั่วครับโรยให้ทั่ว นี่นะครับ อ่ะ มาปลูกประมาณนะขั้นตอนต่อไปครับ 1 2 3 แตะดึงภาษาไทยไปแจ๊ นี่ครับ ออสครับหรือว่าเผา นี่ครับ
นี่กำลังเผาไฟนะครับ
โอ้กำไปเช็คมันไปเช็คติดนั้นครับมาแล้วแซงมาแล้วครับแซง
ควันมาแล้วครับ ควันมาแล้วครับ
คือควันครับ นี่นะครับเอาสี่มุมนะครับเอาสี่มุม นี่นะครับ
ตอนนี้ก็นะครับเติม ฟางนะครับบนปี๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้เผาไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะไหม้ <laughs> มันจะสุก หรือมันจะไม่สุกนะครับนะ นี่นะครับก็20 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับ ลองดูครับว่าไก่มันจะสุกหรือยังนะครับอันดับแรกเดี๋ยวปัดเศษฝุ่นข้างบนก่อนนะครับ ปัดเศษฝุ่นข้างบนนะครับข้างๆเรียบนะครับนะเดี๋ยวยกกันดูเดี๋ยวเราจะมายกดูนะครับว่ามันจะสุกไหมครับเชิญครับ ชมครับ โอ้นะครับ เป็นไง
เกือบครับ
เกือบไหม้
เกือบไม่ไหม้แล้วครับ
นะเรียบร้อยนะครับจงัยTVนะครับเดี๋ยวไปชิมดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ร้อนร้อน
เอานะครับถามใจจะดู นี่ครับเป็นไงครับท่านผู้ชม
เกือบไหม้ครับนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับตำ น้ำพริกอยู่นะครับใช้พริกสดนะครับกระเทียมนะครับ ตำนะครับอันนี้คือไก่ของเรานะครับ น่ากินจริงๆนะครับน้ำลายแตกรอแล้วนะครับมันจะไงขนาดไหนต้องมาดูกันครับ
ขั้นตอนต่อไป ครับนะครับที่เราตำกระเทียมมาใส่ในจานครับ เพื่อในการปรุง นี่นะครับประมาณนี้ต่อไปครับน้ำมะนาวครับ มะนาวถึงครับเพื่อที่น้ำออกมา น้ำประมาณนี้ครับ
มีข้าวเหนียวด้วย
เนี่ย อย่างนี้นะครับ หั่นครับซอยประมาณนะครับ นี่ครับ น้ำโคละ นะครับ แซ่บครับแซ่บต่อไปก็เป็น หอม ปลา ครับบดหลังมา นะครับ เข้าไป สีสันก็จะประมาณนี้ครับ
ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับไก่อบฟางของจงัยTVนะครับนะหน้าตาน่าทานขนาดไหนก็รู้เองครับมีไหม้บ้างสุกบ้างนะครับนะก็มีน้ำจิ้มนะ พริกป่นกับน้ำจิ้มพริกสดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่ามันจะไงหรือเปล่านะครับ
ขานะครับทุกคน
เนื้ออกครับ ยังไงนะ อร่อยครับอร่อย
ร้านอื่น
อร่อยครับอร่อย ยังไงเนี่ย นี่ครับ โกยฮะขออนุญาตโกยครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ ตัวปูครับ ไงนะ นี่ครับ
ยังไงนะ
ยังไงนะ ใช้เวลาอบแค่ 20 นาทีนะครับ อย่าเกินนี้ ถ้าเกินนี้จะไหม้นะครับ
เนื้อไก่ครับทุกคน จิ้มน้ำจิ้ม ยังไงครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ยังไงนะ หนังไก่ครับ น่องไก่นะครับทุกคน ยังไงนะ